ສະບາຍດີ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่าฮักหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว มื้อนี้น้องดากับพ่อแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งโรงเรียนคนเล่า เอ้ยโรงเรียนวังหลวงเด้อทุกคน ซึ่งว่าน้องดีน้องดา เอ้ย น้องดากับพ่อแล้วสิไปอันเฮ็ดหยังอยู่พุ่นกะพาไปรับชมนำกันเด้อ โอเคค่ะทุกคนไปกับไปเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนน้องดาก็ได้ลงมาลุ่มละ แถวนั้นก็สิแม่นซันเดอร์บ่ฮู้ เพราะ นี่ทุกคน อันนี้ซีเมนต์โครงการ มาเหียนอยู่นี้ แท้ เออ นี่ทุกคนน้องดาก็ได้เจ็บมือละ จะเออีพอ
สามสิบสองสามสิบสามคนเนาะ สามสิบสามผู้หญิงจักคน
เอ้ยสาวขาว
โอ้โห ได้เรียนจากวิชา ได้เรียนปกติแล้วบ่
พ่อลูกเข้าไปในนั้นนำได้บ่ โอ้
สามสิบสามคนเนาะ
เมื่อกี้ไปเหียนอยู่เวียงแล้วนะ เหียนอยู่เวียง
สบายดีเด้อ สบายดีเนาะ
อือหือ ตึ๊ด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  คนอันนี้ซีเมนต์โรงเรียนเก่าที่บัดน้องดากับบ่ฮู้ อยู่พู้นมีทั้งสองอาคารอยู่แถวนั้นอีก ที่ห้องน้ำ กับกล้อง
สบายดีเด้อ อ่า ท่านผู้ชม ทุกท่านเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ อ่า เป็นมื้อทำอิฐเนาะของทาง ข้าพเจ้า อ่า อาจารย์แล้วคำศรีสงคราม ได้มาได้ย้ายมาประจำการอยู่บ่อนเป็นสถาน เป็นอันน่ะสถาบันเดียวกันนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเพิ่น อ่า เป็นหมวดโรงเรียนหนึ่งเนาะ เป็นกิ่งโรงเรียนของทางมศลองซาน ความหมายว่านั้นนั้นเนาะ เป็นกิ่งโรงเรียนของมศลองซาน อันนี้จะเป็นอันน่ะโรงเรียนวังหลวงเนาะ เพิ่นเป็นโรงเรียนวังหลวง ตั้งอยู่บ้านวังหลวง ແລ້ວກໍຈະມີ ອ່າ ຂັ້ນຮຽນທັງໝົດ ມ ໜຶ່ງ ຮອດ ມ ສາມ ເນາະ ມ ໜຶ່ງ ຮອດ ມ ສາມ ມີນັກຮຽນປະมาณร้อย ร้อยกับห้าคนว่าซั่นเนาะ ตามอันน่ะ ถามอันน่ะ สอบถามครูอาจารย์เพิ่นเมื่อกี้นี้ ก็เป็นมื้อทำอิฐเนาะ มื้อนี้มันมื้อวันที่เก้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสอง เนาะ วันที่เก้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสอง ทางข้าพเจ้าพ่อน้องดีมน้องด้าเนาะ ชื่อว่าอาจารย์แล้วคำศรีสุขาม ก็ถือว่าได้ ทางโรงเรียนเพิ่นมอบหมายเนาะ มอบหมายให้มาประจำการอยู่พี้นะ เนาะ มาประจำการอยู่พี้แล้วก็ในนามเป็นผู้คุมว่าซั่นเนาะ เป็นผู้คุมอยู่โรงเรียน อ่า กิ่งโรงเรียนดังกล่าวนี้ มี ม หนึ่ง ฮอด ม สาม เนาะ ปัจจุบันนี้มีนักเรียนร้อยกับห้าคนคือว่าไปเมื่อกี้นี่แหละ แต่ว่าตอนเช้ามื้อนี้อาจจะบ่ได้เข้าเนาะ บ่เข้า ทางโรงเรียนเพิ่นมีประชุมเนาะ เรียนเพิ่น ทางโรงเรียนเพิ่นมีประชุมแล้วก็นักเรียนก็อาจจะบ่ได้เข้าห้องเรียน แล้วอันน่ะ โรงเรียนดังกล่าวนี้ก็มีครูอาจารย์แปดคนเนาะ แปดคนที่ว่า อ่า ประจำการอยู่ที่นี้ แต่ว่าขึ้นกับโรงเรียนใหญ่เนาะ ขึ้นกับโรงเรียนมศลองซานนั่นแหละ มี ม หนึ่ง ฮอด ม สาม อืม ก็ถือว่าเป็นอันน่ะ อาคารที่ว่า อาคารที่เก่าเนาะ เพิ่นใช้งานมาหลายปี เป็นอาคารอันน่ะ ที่ว่าแต่กี้เพิ่นใช้เป็นห้องพักของพนักงานเนาะ ของพนักงาน อันบริษัทภูเบี้ยไมนิ่งนะ ขุดค้นบ่อแร่เนาะ บริษัทขุดค้นบ่อแร่ อ่า อยู่ทางภูเบี้ยพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นจบโครงการเนาะ จบโครงการ จบโครงการของเพิ่นแล้ว เพิ่นเลยมอบให้บ้านเนาะ มอบให้บ้านวังหลวงนี้ แล้วอันน่ะ บ้านวังหลวงก็ถือว่าเพิ่นอยากได้โรงเรียนเป็นโรงเรียนม.ต้น เพิ่นก็เลยว่าขอนำเมืองเพื่อสร้างเป็นโรงเรียนม.ต้นเนาะ ม.ต้นวังหลวง
สบายดีทุกคน
อ่า น้องดินน้องด้ามา เออ น้องด้ามา <laughs> ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เปิดโรงเรียนใหม่ได้เนาะ เป็นมีหญ้ามี อ่าค่อนข้างจะตึบหน่อยนึง
แต่ว่าอันนี้มันห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำเก่าเขาเจ้าบ่ได้ใช้งานเนาะอันนี้ก็ได้ ถือว่ามีกะโหลมีเพดานเนาะทุกคนเนาะ
เนาะคักที่น้องเหียนตอนนั้นถ้าเฮ็ดดีๆเนาะ
อ่า แต่ว่าอืม คือว่าหั้นล่ะเนาะเพิ่นปะบ่ได้ใช้งานหลายปีหั้นนะ แล้วหาก็มาเปิดใช้เป็นโรงเรียนก็เลยว่ามัน ค่อนข้างจะโดก
ว่าห้องที่งามที่สุดแม่นห้องห้อง
อ่า
ห้องการงามที่สุด
อ่า
ขนาดแว่นแนวนี้นี่นะดีดบาดหนึงตกละ
โอ้ แว่นนี่ตกเนาะเออ ก็เบิ่งสภาพก็คือสิตกอยู่เพราะว่ามันเก่า บ่อนใดที่เป็น ห้องใดที่เป็นประตู มีประตูมีปล่องเยี่ยมสิก็ แต่ละห้องก็มีเบิดเนาะมีประตูมีปล่องเยี่ยมเบิด แต่ว่าบางห้องมันก็คือเว้าหั่นแหละมัน
ห้องนี้เพิ่นล็อก
อ่าเป็นอันน่ะอาคารเก่าก็เลยว่า ค่อนข้างจะ โดกหน่อยนึงเนาะก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่
อันนี้เป็นห้องเรียนของ
ได้ได้ลูก
โอเคนี่ทุกคนบางทีน้องดาวก็สิมาเหียนอยู่นี่เนาะนี่ บรรยากาศโรงเรียนก็สิเป็นจังซี่ สูง บางห้องก็สิโทรม <laughs> บางห้องก็ชอบค่ะแบบ อันเนอว่าบริหารสีมือก็สิเป็นจังซี่เนาะทุกคน นี่ทุกคน ห้องการอยู่นู่นห้องซื้อขนมอันเนอก็อยู่ฮะ เข้าแล้วตึ๊ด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  ไปแล้ว ทุกคนน้องได้สิพาทุกคนมาเบิ่งหมู่น้องด้าเนาะ แล้วก็ต้องเข้ามามุมนี้ นะคะ อย่าถ่ายเลย บางคนก็ยังเรียนหนังสืออยู่ หนู นี่ทุกคนน้องดาวก็สิพาทุกคนไปเบิ่งห้องใหม่พอแล้วก็สิไปสำรวจห้องอยู่นู่น ทุกคนน้องดาวสิพาทุกคนไปเบิ่งห้องนั้น น่าจะสวยดี <laughs> ทุกห้องก็จะกระสิติดกะโหลกหมดทุกคน พี่ชิบมาบีบคอน้องดาวอะทุกคน <laughs> ยังไงอ๋อบ่มีอหย่าง Where are you? เอา อีพ่อ อืมอืมอืม ไปเกิน ห้องเก่าเลยสู ห้องเก่าได้วะ คนเราจะพาทุกคนไปดูคนแล้ว อืม พ่อ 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 พ่ออยู่ตรงนี้วะ ห้องนั้นเป็นตะย่านตะยานแหละแบบอันฝาไม้ก็จะเอาทุบแตกหมดเลย มาเบิ่งแม่บ่เสือ
ห้องนี้เขาเจ้าการ ใส่ไฟนั่นเดี๋ยวเขาเจ้าการนั่นเบิด
สู้ชีวิตขนาดทุกคน เพราะห้องน้ำอยู่หันน่ะบ่งาม
อืม
ห้องน้ำอยู่พุ่นบ่งามถ้าก็จะเฮ็ดแบบดีๆนะ
อ่าตอนนี้นะจะมัน ถึงมากมาจะบ่ได้ เดี๋ยวคนนั่งห้องอื่นไม่ใช่เนาะโอ้ตะกี้มันมีตัวนี้อาจจะเป็นขันห้องนี่เนาะ นั่นแหละจะมีขันห้องอยู่นี่
โรงเรียนอันนี้งามได้เนาะถ้าทาสีแบบปรับปรุงดีๆบ่เฮอนักเรียนแบบตีแตกอะไรจั่งซี้เนาะ
แม่นแม่น อืม ก็ปลูกดีๆนะมันงามมีกะโหลกว่าแต่ละห้อง
เนาะ
กะโหลกเพดาน
มาอยู่ อยู่โรงเรียนเราบ่มีกะโหลยังงามฮี งามของตัวเองแน่ว่าบัดนี้ อือฮึ นี่บ่ห้องนั่นนะ นี่นั่นนะลูกยังบ่กล้าย่างเข้าไปย้านสุด <laughs> ย้านผีโดดลงมาบีบคอ ฮู้แล้วว่าบ่ได้ใด บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ นี่ทุกคนเอ้ยพ่อ ต้นนี้ได้ใจลูกที่สุดอยู่ในโรงเรียน อันนี้ได้ใจลูกที่สุดอยู่ในโรงเรียนต้นมังยม <laughs> เป็นหน่วยแล้วเด้หัน
เมื่อกินหมากแล้วเนาะ
ลูกมักกินเนี่ย มึงมาห้องน้ำก็ยังมีแบบอันโถโต้งอะไรบ่ก็ดี
แต่ว่ามีน้ำอยู่บ่ล่ะเปื้อนบ่
นี่ ลูกบ่กล้าเข้าไป
โอ้ยมาแตกเลย
วันนี้พาทัวร์ห้องเรียน อันนี้แหละลูกว่าแตกหมดนะ ตึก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 
อ่า
น้องพอเราบ่งามเนาะ เนี่ยนี่ก็ต้องให้เป็นห้องน้ำ
เป็นสองชั้นพุ่นเด้นี่ทางนี้ ทางนี้ได้ทางนั้นได้โอ้ยเสียดายเด้เนาะ วัยรุ่นแถวบ้านแถวนี้บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
เด็กน้อยนี่ละบ่
น้องๆโรงเรียนนี่นักเรียนนี่บ่แม่นติสิแม่นวัยรุ่นเขามาลักทรัพย์บ่หรือว่า น่าสองชั้นมาเนี่ยก็คัก เสีย
ออกไปบ่พอ
เสียดายแผ่นเรียบ
คือไปเสี่ยวไป
แก้วเขาเจ้าเขาออกเนาะ
อืม อยู่แถวห้องหันอันที่จริงมันออกสองสามอันแล้วอาจารย์บอกว่าเอาออกเลย โอ้บ่แม่นเนาะบ่คักๆเนาะ อันนี้มันห้องเฮ็ดของกินติบ่เนาะ
นั่นแหละมันเป็นเรือนครัวเขาเจ้าอันนี้เป็นห้องนอนของเขาเจ้าของพนักงานเขาเจ้า
เออ
ที่จริงจะเป็นแท่นไฟฟ้า
เพราะมีห้องอันหนึงอยู่หันอีกนี่
บ่แม่น เป็นห้องน้ำอันนั้นเนาะ
อืม
ห้องน้ำออกได้
ไปออกมาเดี๋ยว อ้าว ทุกคนบ่บ่นเลยบ่ยานอันเดียวเลย แต่ละห้องอันนี้เป็นห้องนอนเนาะพ่อเนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนโรงเรียน ที่ได้สิบปลายปี น้องนากับพ่อก็ อันนี้เป็นหอยังเนาะ เห็นไหม หลายๆทุกคน เลือดคือสิบ่แม่น เดี๋ยว ปี้ Are you doing พ่ออะ เขาบ่อยู่ <laughs> ทุกคน จ้า ไล่ตีกัน <laughs> ทำไมเนาะทุกคนห้องเรียน ยังน้อยวัยรุ่นดื้อๆตามภาษาเด็ก เนาะพอเนาะห้องน้ำเนาะบางอันก็ยังมี
อืม ยังดี
ลูกก็ใส่ปงเยี่ยมไม้เนี่ยเนาะดีก่อนใส่แนวนี้
มัน ที่กี้มันเป็นห้องพักเด้
ไม่สมบอก
ห้องพักแล้วมันก็
ก็จะให้เป็นห้องเรียน
อืม
อ๋อ ตะกี้เป็นห้องพัก
แตกแล้วอันนั้น
เนาะเพื่อห้องเลยแตกหมด
มันบ่ปรับปรุงนี่โอ้โดดไปแล้วโรงเรียน
แม่น โดดก็คือพัง ทลาย
พังเบิดเนาะเสียดาย
โอ้ต้นไม้ต้นเถิงงาม
จะเอาเงินใส่เนาะมาปรับปรุง
เก็บเล็กน้อยก็ได้หนูเนาะ
เก็บก็ ยาก
คนละสิบสามพันบ่พอดอกหมดนี่ หมู่ลูก
ปรับปรุงหลังคานะบ่ให้ฝนรั่วก่อนเลย
หมู่ลูกบางคนก็จะว่านักเรียนอยู่นี่สองร้อยปลายคนคุณก็
เนาะ
ร้อยปลายวะ นี่ทุกคนพอแล้วสิพาไปทัวร์ซะอีก Where are you doing? ได้อยู่ไหม นี่พอบางมือฟ้าวบ่ได้กินข้าวสู้อยู่นี่ก็ได้ข้าวเปียกข้าวปุ้น
อืม โอ้เสียดายที่ไม่ได้สายไฟอันนี้ตอนนี้เนาะ
เปเฮงเนาะ
โอ้ตัวนี้หลังคารู้
อันนี้ก็จะให้เป็นห้องเอียงเนาะเบิ่งไหม
ที่จะเป็นห้องประชุมว่ะ ที่จะเป็นห้องประชุมเหรอบอล
ถ้าห้องประชุมเป็นจังซี่แล้วสิเฮ็ดอยู่ซื่อห้องประชุมบัดนี้ อันนี้เป็นละบ่ล้างมือตัวเนาะ คือสิแม่นก็กันก็ยังมี
หลังคาเบื้องนี้เพิ่นใส่สังกะสีเนาะ
สังกะสี
อืมสังกะสีหัวลงมา
เนาะ
ขาด
นี่ประตูอันนี้ อันบ่ได้ล่ะ เสียงคือสิดัง แล้วอยู่แถวนั้นเป็นมสี่ อ่ะ มีเสียงแล้วทุกคนพอแล้ว อ๋อพอแล้วตัว ทุกคนน้องดาเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ดำๆอ๋อสุนัขนี่เอง ห้องอย่างหันพอ หมู่ลูกว่ามันเป็นฟงเยี่ยมกับบ่มีทุกห้องลูกก็นึกว่าสิบ่ฮึกปานนี้
โอ้โห หนักหน่วงมันหลังคา ขึ้นมาเนี่ยอนามัยได้อยู่แต่หลังคาเนี่ยที่มันต้องได้
เปลี่ยน
เปลี่ยน ได้
อยากซื้อน้ำกินได้ปะ
อ่ะกินแล้วนะ
อ่า บ่มีเงิน <laughs> มีเงินไปขอเงินแม่ เอาน้ำจอกหนึ่งก็ได้
ชอบไปเลย
อือหือ สองสามพันนี่ที่บอกเป๊ปซี่ลุงว่าเป๊ปซี่ สีสีดำ <laughs> อ่ะให้ลึกๆไปซื้อเองก็ได้ ส่วนน้องดาค่ะเตอไปชี้น้ำกันนะ พอแล้วลูกอยากมาเห็นอย่างนี้เฮลูกมาบ่นี่
แต่ในโลกแล้วลูกยังมาลูกก็มา
มา
ยังมา
อยากมาแท้ โอ้ทุกคนน้องดาวมาแล้วฝนต้องตกฝนตกเลยนี่ เย็นแล้วพอเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนไป ไปเจอกันตอนที่ไปฮับของกันเลย โอเคค่ะทุกคนมีเป็นจังไดบรรยากาศอยู่ที่โรงเรียน วังหลวงเนาะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้จะไปก็ฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดีบังได้ด้วยค่ะจบคลิปนี้เลยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีบังได้ให้คลิปต่อไป และที่สำคัญคือกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีบังดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะ ทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า บรรยากาศดีๆนะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า